ว่าไอ้ที่ใต้ที่ขีดขีดเนี่ยมันมีหรือเปล่า
อ่า
เนาะมันไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่า แต่บางอันก็มีอยู่ อันนี้เป็นลูกค้านะคะ มาจากกรุงเทพนะคะ จะมาดูลายมือไพ่ยิปซีแล้วก็วันเดือนปีเกิด ถ้าดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ อันนี้เรียกว่าเส้นชีวิตเนี่ยเส้นชีวิตน้องแจ่มแล้วหมอเขาก็เลยไม่ทำให้ แต่เขาทำเส้นเสริมให้น้อง
ค่ะ
เส้นเสริมก็คือแบบไม่ให้ชีวิตมันตกอับ มีเรื่องเดือดร้อนก็ให้มีสิ่งคุ้มครองนั่นเอง อันนี้เส้นสมอง เส้นสมองน้องก็แจ่มแล้วเขาก็เลยแบบไม่ได้ทำทับให้เนาะ เส้นชีวิตยาวมากเลย เนี่ยสองข้าง เขาไม่ได้ทำให้ แต่ว่าทำเส้นเสริมให้ แล้วก็เส้นสมองก็ดีเขาไม่ได้ทำให้เนาะ โทษนะคะลูก เราใส่กัน อันนี้เส้นใจ เส้นใจมาทางนิ้วชี้ อันนี้เส้นใจมา นิ้วชี้ แต่ก็เสี่ยงลงนี่อยู่นะ ถ้าเส้นใจมันลงตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นใจลงร่อง มันนี้จะไม่ดี มันจะเก็บทรัพย์ไม่อยู่ เราต้องใส่แหวนนิ้วนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
เนาะ แต่ทางนี้เส้นใจมามุ่งมามุ่งมานี่ มานี้ก็คือคุณธรรมจริยธรรมนิ้วชี้เนาะ อันนี้เขาทำนี้ให้นะครูคิดว่า มองดูไม่น่ามีร่องรอย แต่น่าจะเป็นจากที่หมอทำให้ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเส้นมรดก เขาทำให้เราได้รับมรดกเนาะ แล้วเขาก็ทำจุด อันนี้เขาทำใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
เขาจะไม่ทำจุดให้ถูกหวย ให้ทำธุรกิจการงานขึ้นเนาะ อันเนี้ยแล้วน้องถูกบ้างไหมเวลาเขาจุดแล้ว
ถูกค่ะ
ถูกอยู่เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ ถ้าลบเราก็ไปทำต้องไปทำใหม่อีกทีเนาะ อันนี้เส้นวาสนา เส้นวาสนาหมอดูท่านนี้ทำให้แค่ถึงเส้นใจ เนาะ ทางนี้เหมือนกัน คงอยากบางคนเขาก็ว่าถึงเส้นใจดี แต่บางคนก็มาเลยดีเนาะ เลยขึ้นมาหน่อยหนึ่งจะได้ไม่ทุกข์ใจเขาว่าเนาะแล้วแต่หมอดูนะคะ เนาะแต่สำหรับคุณแม่ก็แล้วแต่มือถ้ามือมีความสมบูรณ์ถ้าถึงแค่เส้นใจบางทีก็ได้สมหวังดังใจ แต่ถ้าพ้นขึ้นมามันส่วนใหญ่มันจะปลอดภัยมากกว่าที่มันจะหยุดแต่ตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เส้นวาสนาเขามาทำให้มาแต่ไกล เมื่อก่อนมันมีบ้างไหมลูกเส้นตรงนี้
ก็มีบ้างจางๆ
มีอยู่บ้าง จางๆเนาะ ถ้ามีมาบ้างจางๆมันก็ไม่ดีเขาทำให้มันก็จะช่วยเสริมให้เนาะ มานี่ยาวเลย อันนี้ แบบมือเทพนะถึงจะมีแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือในเส้นวาสนา อันนี้เส้นอาทิตย์เมื่อก่อนมีบ้างไหม
มีค่ะ
โอ้โหเลยเส้นเทพเนาะ มีก็คือได้สิ่งที่ดีๆ ง่ายๆชื่อเสียงลาภยศ อันนี้เส้นธุรกิจนะ แต่น้องมีเส้นธุรกิจจริง ๆ ของน้องนะนี่นี่นี่ นี่เส้นธุรกิจก็สามารถทำธุรกิจการงานได้เนาะ อันนี้ก็เส้นธุรกิจ อันนี้ก็เส้นอาทิตย์เนาะ แล้วพอมันเป็นแฉกที่สวยงามนี่มันแปลว่ารับทรัพย์มันแปลว่าดีเนาะเดี๋ยวแม่ดูเส้นสมรสให้ สองเส้น เส้นสมรสสองเส้น เส้นสมรสถือว่าใช้ได้เขาเลยไม่ได้เสริมอะไรให้ แสดงว่าคนที่ทำให้ก็เป็นคนที่มีความรู้ระดับหนึ่งนะลูกเนาะก็ถือว่าใช้ได้ดี แต่ว่าถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นเราก็ต้องแบบทำดีทำสร้างบุญกุศลด้วย แล้วก็ใส่แหวนนิ้วนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันทำท่าจะลงร่อง มันจะทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทอง ใส่แหวนเงินได้เงินใส่แหวนทองได้ทองใส่แหวนเพชรได้เพชรได้ลูกเด้อเนาะ เดี๋ยวแม่ดูอันนี้ให้